จากการประชุมมาก็ มีเรื่องอยากจะมาพูดเรื่องที่น่าตกใจนะครับ จ่าเอ็มนี่แหละครับ นะครับจะมาพูดเรื่องจ่าเอ็มนะครับเพราะว่า ตกใจ ใช้คำว่าตกใจนะครับ พฤติการของอดีตสส ประเทศกัมพูชาที่มาถูก มือปืนต้องใช้คำว่ามือปืน ก่อเหตุ จนเสียชีวิต กลางใจเมืองของกรุงเทพมหานคร ที่บางลำพู ตรงจุดนี้วัดบวร ผมไปประจำนะฮะ มันกล้ามาก่อเหตุได้ไง มือปืนรับจ้าง หายเงียบไปนานแล้วนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมว่าต้องตกใจกันแน่ ถนนเส้นนี้นะครับ มือปืนเอาสมองอะไรคิดไม่รู้มันกล้ามาก่อเหตุในเมืองอย่างนี้นะครับผมว่า สติสตังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะมือปืนคนนี้จ่าเอ็มเนี่ยนะครับ ถ้ามือปืนทั่วไปไม่กล้ามาก่อเหตุหรอครับ ผู้มีอิทธิพลเขายังไม่กล้าก่อเหตุเลย นะ เหตุที่เกิดในกทมใจกลางเมืองนี่จะเป็นแต่พวก เมาเหล้ายิงกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรกัน นี่เป็นมือปืนรับจ้าง ที่มาก่อเหตุใจกลางเมือง พูดในส่วนเรื่องคดีเดี๋ยวจะพูดนะครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องระมัดระวัง นะครับต้องขวาดให้หมดนะครับ ต้องรื้อฟื้นชุดปราบปรามมือปืนรับจ้างขึ้นมาใหม่แหละ นะครับชุด ปราบปรามตอนนี้เหลือแต่ชุดปราบปราม ผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างเนี่ย ต้องรวบรวม พวกมือปราบเนี่ยมาอยู่ในชุดปราบปรามมือปืนรับจ้างเหมือนสมัยก่อน เพราะมันเริ่มมาก่อเหตุใจกลางกรุงเทพ นะฮะ อันนี้ถือว่าร้ายแรงกว่าที่ปราจีนบุรี นะครับ ร้ายแรงกว่าที่ปราจีนบุรี ปราจีนบุรีนั่นยังเป็นเหตุที่ ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ ด่ากันอะไรกันโต้เถียงกันบันดาลโทสะหรือจะวางแผนฆ่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าอันนี้นี่ วางแผนมาอย่างดีนะครับ โอ้โหน่าตกใจครับ แล้วผมว่าเรื่องนี้ ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องลงมาดูด้วย นะครับ ท่านพลตำรวจโทสยามผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเก่ง อยู่แล้ว นะฮะเก่งอยู่แล้ว ทั้งสืบนครบาลครับผู้การจ๋อสารวัตรแจ๊ะไองานเนี้ย ให้ไอ้สารวัตรแจ๊ะออกมาแสดงฝีมือเลยเด็กมันจะได้มาฝึกงานคดีใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ผู้การจ๋องานเนี้ยเอาเจ้าแจ๊ะเข้าทีมด้วยเลย นะครับเอาเข้าทีมด้วยเลย ถือว่าเป็นการเปิดศักราชให้เด็กมันได้มีโอกาสทำงานคดีใหญ่ๆนะครับคดีใหญ่ๆนะเอาเด็กมาฝึกงานเลยสมัยก่อนสืบเหนือเนี่ยมันก็จะ ระดับสารวัตรระดับร้อยตำรวจเอกทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดว่าทำไมจะต้องให้ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงมาควบคุมคดี นะครับ จับมือปืนไม่ยากครับ จับมือปืนไม่ยากมือปืนเซอะเบอะอย่างนี้นะครับผมใช้คำว่ามือปืนเซอะเบอะ นะครับ หนึ่ง จะไปก่อเหตุ ยิงเขา ขับมอเตอร์ไซค์ไปรอแค่ไม่กี่นาทีใส่หมวกกันน็อก แถมถอดหมวกกันน็อกให้กล้องวงจรปิดจับภาพได้ นะครับ เดินข้ามไป ก่อเหตุ พ่นกระสุนข้าวหลามไป3 นัดโดนไป2 นัดมั้งมานะฮะขนาดจ่อยิงนะฮะ มือปืนเซอร์เบอร์มือปืนกระจอกนะครับ ใช้คำว่ามือปืนกระจอกแต่ว่ามันบ้าระห่ำ บ้าระห่ำบ้าระห่ำตรง กล้าไปก่อเหตุกลางเมืองกลางใจกลางเมืองกล้องวงจรปิดก็มี และปกติตรงนั้นเนี่ยก็จะมีจราจรอยู่ตลอดเวลานะ ตรงตลาดบางลำพูตรงวัดบวรเนี่ย ป้อมตำรวจด้วยซ้ำไป นะครับ ป้อมตำรวจด้วยซ้ำไป มันกล้ามาก่อเหตุ คดีนี้จับมือปืนไม่ยาก แต่ปัญหาจะเกิด ระวังมือปืนสู้และจะต้องวิสามัญ คดีนี้ต้องไม่วิสามัญนะ ต้องพยายามจะเข้าจับกลุ่มนี้แม่นต้องเอาโล่ไปด้วย มันจะพ่นกระสุนใส่เราเนี่ยก็ต้องพยายามจับเป็นมือปืนให้ได้ คดีนี้ต้องพยายามจับเป็นมือปืนให้ได้ มือปืนตอนนี้อันตรายกับมือปืนคือหนึ่งผู้บงการเนี่ยผู้จ้างวานเนี่ยจะต้องตามสังหารมือปืนด้วยเพื่อปิดปาก นะครับมือปืนนี่เป็นอดีตทหาร เรือนะครับจ่าเอ็มนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงเขารู้หมดแล้วครับ เพราะมันไปยิงเขานี่มันก็รถมอเตอร์ไซค์มันก็ขี่ไปโต้งๆอย่างนั้นนะหมวกกันน็อกแม่งก็นั่นแถมไปคนเดียวด้วยนะครับ ผมว่า มือปืนเซอร์เบอร์นะครับ ไม่ใช่ฮะส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าฝึกมาหนักเนี่ยบางทีมันเพี้ยนนะ มันเพี้ยนนะครับ มันเพี้ยน ใจมันถึงครับมา <coughs> เรื่องนี้นะถ้าตามความเห็นผมนะ <coughs> คนจ้าง <coughs> มันจะยากตรงนี้ครับ หนึ่งต้องจับเป็นมือปืนให้ได้ ถ้าไปวิสามัญปุ๊บนะสังคมจะคอรหาเลย นี่ไง ผู้บงการอยู่ต่างประเทศเป็นคนใหญ่คนโต นะครับประสานงานมา ไอ้ตำรวจเป็นขี้ข้ารับใช้เขาเลยฆ่ามือปืนปิดปาก นี่กลายเป็นเรื่องอีก ต้องระมัดระวังตรงนี้ ต้องจับมือปืนให้ได้ไอ้มือปืนอาจจะปากแข็ง แต่ว่าเดี๋ยวก็รับสาภาพตำรวจสอบเดี๋ยวก็รับสาภาพว่าใครใช้จ้างวานมานะครับไอ้ใช้จ้างวานมาแค่ไอ้คนใช้ให้ไปยิงเนี่ยอาจจะเป็นเจ้านายเก่า นะครับเจ้านายเก่าที่อยู่ชายแดนเขมร สนิทสนมกับคนฝั่งโน้นนะฮะ ใช้ให้ไปยิงไอ้มือปืนรับแล้วแต่เหนือไอ้คนที่ใช้มาเนี่ยคือผู้บงการฆ่าเนี่ยคงบงการฆ่าเนี่ย อันนี้ต้องทำคดีแบบละเอียดอ่อน ยากทำคดีจับผู้บงการเนี่ยนะครับยาก นะครับยาก แต่ถ้าไอ้คนรับ งานมาสั่งไอ้จ่าเอ็มให้มายิงเนี่ย รับสาภาพว่ารับงานมามี statement การจ่ายเงินมีพยานรู้เห็น ไอ้อย่างนี้ก็ อาจจะมีการออกหมายจับข้ามประเทศ นะครับ อาจจะมีการออกหมายจับข้ามประเทศ ผมถึงบอกว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านต่ายต้องลงมาดูเนี่ยมาเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ หรือเรื่องเล็กก็ได้ ชุดสืบสวนต้องเข้าไปแล้วครับ ต้องข้ามไปประเทศกัมพูชาแล้วไปดูว่าไอ้คนตายเนี่ยอดีตสสที่ตายเนี่ย หลบหนีลี้ภัยไปอยู่ฝรั่งเศสตั้งหลายหลายปี กลับมาบ้าน มามีประเด็นทะเลาะเบาะแว้งกับใครตัดประเด็นอื่นยังไม่ได้อย่าไปพูดถึงเรื่องการเมืองอย่างเดียวครับ อย่าไปพูดถึงเรื่องการเมืองอย่างเดียว ถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองเว้ยสงสัย ทางโน้นจะสั่งบงการสังหารหรือเปล่าผมโดยส่วนตัวผมยังไม่มองอย่างนั้นนะ ถ้าผู้บงการตามที่เขาไปอภิปรายไม่ไว้วางใจไปด่าอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศเขมร จนเขาโกรธ กลัวตายหนีไปลี้ภัยอยู่ฝรั่งเศสโดยอาศัยเมียเป็นชาวฝรั่งเศสจนได้ วีซ่าชาวฝรั่งเศสอย่างเงี้ย ถ้าเขาจัดการที่โน่นไม่ดีกว่าเหรอ พอรถนี่มันมาจากอะไรเสียมเรียบเสียมราชนะครับ อาจจะ มีประเด็นขัดแย้งกัน เรื่องอื่นก็ได้อาจจะไม่ได้เรื่องใหญ่ อาจจะเรื่อง อื่นได้ นะครับ เป็นประเด็นรองนะครับตอนนี้ตำรวจอาจจะมุ่งประเด็นหลักว่า ภรรยาเขาให้การว่าไม่มีเรื่องอะไรลักนอกจากต่อสู้ทางการเมืองโดนผู้มีอำนาจทางเขมรสั่ง บงการฆ่า ผมมองวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะที่เป็น ตำรวจเก่าเป็นนักสืบทำคดี อาชญากรรมมาผมยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะครับแต่ผมจะส่งลูกน้องไปที่เขมรเลย ไปถามญาติพี่น้องว่ากลับมาเนี่ยมันกลับมาอยู่กับใคร อยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับมีประเด็นขัดแย้งกับคนอื่นไหม นะครับ และไอ้คนที่จะเชื่อมโยงไปถึง ผู้บงการได้เนี่ย นะครับ ผมมองว่าเป็นคนชี้เป้าบนรถนะ ไอ้คนนี้อยู่บนรถครับ อยู่บนรถคันนั้นครับ นะครับ เพราะไอ้เมียเนี่ยเมียของคนตายเนี่ย จองตั๋วแต่ไอ้คนตายเนี่ยมันไม่รู้จะมาไม่มาเป้าหมายมันยังไม่แน่นอนไง นะครับเป้าหมายยังไม่แน่นอน ไอ้นี่ต้องนั่งด้านหลัง นั่งด้านหลังคนตายอ่ะ นั่งในรถคันเดียวกันนะนั่งด้านหลังอ่ะ ดูกล้องวงจรปิดในรถก็ได้ใครที่ โทรศัพท์เดี๋ยวไอ้ทางนี้มันเก่งอยู่แล้วไอ้ผู้การจ่อนี่ สืบนครบาลนี่มันเก่งอยู่แล้วเรื่องเทคนิคเทคโนโลยีมันเก่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นโชคดีที่รถมันเข้ามาจากเขมรมันต้องผ่านตรวจคนเข้าเมือง มันต้องมีการตรวจพาสปอร์ตต้องมีการบันทึกว่าใครมากับรถคันนั้นบ้าง ทุกคนที่นั่งในรถคันนั้นเป็นผู้ต้องสงสัย ไอ้มือปืนชัดเจนอยู่แล้วไอ้จ่าเอ็มเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ ถ้าโดยส่วนตัวผมมองมือปืนขี้พืชเลยนะครับ มือปืนขี้พืชเลย ก่อเหตุมือปืนที่เก่งเนี่ยคือมือปืนที่ ก่อเหตุแล้วตำรวจไม่สามารถสืบรู้ได้เลยว่าเขาเป็นคนก่อเหตุและไม่ติดคุกแต่มือปืนอย่างเงี้ย แม่น เหมือนกับคนเสียสติอะไปก่อเหตุอะนะครับ พาผู้จ้างวานผู้บงการเดือดร้อนนะเข้าคุกเป็นโขลงเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตำรวจได้ไอ้นั่นมาเนี่ย ไอ้ตัวมือปืนเนี่ยถ้าจับมือปืนได้เป็นๆนะก็ไม่สามารถเอามากันเป็นพยานได้เพราะมันเป็นตัวการสำคัญ ที่ไปก่อเหตุฆาตกรรมเขา แต่มันจะได้ไอ้คนชี้เป้าที่อยู่บนรถ ถือว่า ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ โยงไปออกหมายจับผู้จ้างวานได้ โยงไปออกหมายจับผู้จ้างวานได้ ส่วนไอ้ผู้บงการนะครับผู้บงการที่อาจจะอยู่ในประเทศไทยนะครับอาจจะเป็น อดีต คนมีสีชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งมีความสนิทสนมกับทางฝั่งโน้น นะครับ ไอ้นี่ไม่รับสารภาพอยู่แล้วครับ ก็ปฏิเสธ นะฮะ ตอนนี้ความหวังตำรวจก็อยู่คนใครที่อยู่บนรถนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับใครที่อยู่บนรถ คันที่ผู้เสียชีวิตนั่งมาด้วยเนี่ย ไม่ต้องให้ตำรวจไปตามตัวครับ ท่านแสดงความบริสุทธิ์ใจเข้าไปพบพนักงานสอบสวนเลยครับ เข้าไปพบพนักงานสอบสวนเลยครับ นะครับ มันกี่คนก็ไม่รู้20 กว่าคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตำรวจจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ ใช่มือปืนนะฮะตัวมือปืนเองเนี่ยคุณอยู่ในสองสถานะแล้วนะ ไอ้มือปืนอาจจะไปเล่ากับเมียฟังแล้วโอ้โหเจ้านายผู้มีพระคุณใช้ให้ไปก่อเหตุ ฆ่าไอ้นี้ เมียก็เป็นแค่พยานพฤติเหตุที่ผัวมาเล่าให้ฟังศาลก็ไม่รับฟัง นะครับ ศาลก็ไม่รับฟัง เหลือไอ้คนชี้เป้าบนรถน่ะ เพราะมือปืนไปรอแค่18 นาที โอ้โหน่าตกใจอ่ะ น่าตกใจตรงอะไรวะ มึงกล้ามาก่อเหตุกลางเมืองเลยมือปืนรับจ้าง ผมมาไลฟ์เดี๋ยวเดียวครับ บังเอิญอยากพูดประเด็นนี้เพราะว่าผมตกใจนะ ใช้คำว่าตกใจตกใจที่มือปืนกล้ามาก่อเหตุกลางกรุงเทพมหานคร <coughs> เป็นผมยังไม่กล้าก่อเหตุเลย ผมเพิ่งพักการประชุมเมื่อสักครู่เนี่ยครับวันนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปทานข้าว บ่ายก็มีประชุมต่อแล้วก็สอบปากคำพยานต่อนะฮะ มือต้องใช้มือข้าวหลามด้วยเหรอ เดี๋ยวมันบล็อกเอา แหมมันดูมันกระแดะกระแดะที่จริงว่าจะทำคลิปแล้วก็พูดออกไปนะครับมาก็น้องๆขอเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็งานเนี้ย ไอ้สารวัตรแจ๊ะเนี่ยมึงจะได้แจ้งเกิดเนี่ยเอาไอ้แจ๊ะมาร่วมทีมด้วยเลย นะครับเอาไอ้แจ๊ะมาร่วมทีมด้วยเลย นะครับ เข้าไป บุกชาร์จมือปืนเลยนะครับบุกชาร์จมือปืนเลย ถ้ามันใช้ข้าวหลามพ่นกระสุนใส่เราก็พ่นใส่มันนะครับเตรียมรถพยาบาลเข้าไว้อย่าให้แม่นตายอย่าให้มันตุยไอ้มือปืนเนี่ยต้องพยายามเอามา นะฮะเกิดมันตุยไปเนี่ยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปฆ่าปิดปากมันอีกนะครับ ไอ้แจ๊ะต้องงานเนี้ยมึงจะบินได้เลยลูกนะงานเนี้ยถ้าตามสายตาของ ผมเนี่ย บินได้เลยนะเข้าชาร์จมือปืนเลยนะครับไอ้ที่ทำมาอะไรมาเนี่ย ต้องอย่างนี้เลยเพราะว่าไอ้มือปืนคนนี้ไอ้จ่าเอ็มเนี่ยเป็นอดีต อะไรไม่รู้อดีตนาวิกโยธินอดีตหน่วยซิลเลยนะครับหนูต้องมาปะทะกับพวกนี้ลูกนะ อันนี้ถือว่าบินขึ้นถือว่าบินขึ้นเลยนะครับมาเนี่ย แล้วไม่ต้องไปกลัวตุย ดวงมันจะตุยแม่นตุยเองนะครับ สู้มันเตรียมนะครับ ไอ้ตำรวจที่พกข้าวหลาม.22 .380 งานนี้มึงก็ต้องเปลี่ยนอาวุธในการปฏิบัติหน้าที่เป็น.45 ถ้า9 มม.ก็ต้องใช้กระสุนหัวรู บรรจุกระสุนเต็มแม็ก15 นัด16 คาลำนะครับ แม็กสำรองอีก2แม็กรวม45 46 46 นัดใส่เสื้อเกราะด้วย นะฮะ แต่เดี๋ยวก็จับได้ถ้ามันไม่โดน ตัดตอนซะก่อนนะ ผมไม่ได้ลงเล่นการเมืองครับ ไม่ได้ลงเล่นการเมืองครับ มือปืนสูงพอๆกับผมเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ยผมแล้วก็ไปแล้วครับผมขับรถไปดูที่เกิดเหตุมาแล้วครับมาเนี่ยนะครับ ด้วยความเกิดเหตุแล้วโอ้โหอะไรวะ มึงกล้ามาก่อเหตุตรงนี้ได้ยังไงวะ ฮะ โอ้โหวันนี้แต่งตัวอย่างนี้คือมันเวลาเข้าประชุมมันก็ต้อง อย่างนี้ครับ สังคมบีบบังคับต้องผูกไทใส่ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบอะไอ้ ผูกเนคไทใส่สูทเนี่ยนะครับ เนี่ยจะมาพูดประเด็นนี้ครับประเด็นที่เป็นห่วงเป็นใยประเด็นที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ไอ้สวัสดิ์แจ๊ะพูดสวัสดิ์แจ๊ะลูกหนูอาจจะได้ฟังเนี่ยงานนี้หนูต้องรับอาสาไปกับเขา แล้วต้องเป็นชุดที่เข้าไปปะทะกับมือปืนเลย นะครับ ส่วนสืบเนี่ยมันเป็นทีมอยู่แล้วอันนี้หนูจะได้แจ้งเกิดแท้จริง ในสายตาของนักสืบนะลูก เวลาเข้าไปดวลกันเนี่ยไม่เขาตุยก็เราตุย นะครับมันก็เชี่ยวชาญอาวุธเราก็ พอตัวเรานะครับ เวลาเข้าปะทะจับกุมมือปืนก็อย่างนี้เสี่ยงชีวิตทุกครั้งนะฮะเสี่ยงชีวิตทุกครั้งครับ เสี่ยงชีวิตทุกครั้ง ไอ้ชุดอรินทลงทราชอะไรมันไม่ได้ไปล้อมจับ มันไม่ได้ไปล้อมจับได้ไอ้ใส่ชุดไปมันไหวตัวแล้วครับมันต้องไปกันนอกเครื่องแบบนะครับมันต้องไปนอกเครื่องแบบนะครับมาเนี่ย ถ้ามี357แมกนัมก็เอาติดไปด้วยนะครับ9 มม.นั่น ข้าวหลามยาวมันไม่ได้ใช้แล้วครับพอเข้าไปใกล้มันก็ไหวตัวนะฮะไหวตัวนะฮะ อย่าไปกลัวลูกนะครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมือปืน ดวงมันสู้เราไม่ได้ ดวง หนูดีกว่าหนูถึงได้เป็นนายตำรวจได้เป็นสารวัตรดวงมันตกอับนะดวงมันกระจอกกว่ามันถึงต้องไปเป็นมือปืนนะฮะมานะครับเพราะนั้นอย่าไปกลัวนะ ไองานเนี้ย คือสารวัตรแจ๊เนี่ยผมถือว่าเป็น อะไรเป็นเน็ตไอดอลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะทำให้ชาวบ้านเขารักตำรวจมากขึ้น นะครับงานนี้หนูต้องเข้าทีมไปด้วยเข้าทีมไปด้วยนะครับ เข้าทีมไปด้วย แล้วก็ เข้าทำการจับกุมได้หรืออาจจะต้องมีการปะทะกันวิสามัญกันอะไรกันเนี่ยหนูก็จะเป็น จ่าแฮร์รี่เข้ามาเลยนะครับจากสารวัตรแจ๊ะมาเป็นจ่าแฮร์รี่เลยนะครับ จะไปอีกแบบหนึ่งเลยจะไปอีกแบบหนึ่งเลยนะหนูไปเถอะไม่ต้องไปกลัวลูกนะ และข่าวนะครับข่าวในพลเนี่ย ข่าวในพล จะย้ายในพลวันที่อะไรวันที่10มั้งจะเข้ากตล.เนี่ย มีการจะย้ายไอ้เต่า บิ๊กเต่านะบิ๊กเต่ามือปราบทุจริตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้โห ย้ายมานครบาล ไอ้เต่านี่นะครับจรูญเกียรติพลตำรวจตรีจรูญเกียรติรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยมันเป็นมือสืบสวนมือวิสามัญ นี่กำลังอาชญากรรมมีอย่างเงี้ยมือปืนเริ่มมาอาละวาดในกทม.แล้ว ไม่ได้เกรงกลัวตำรวจไอ้เต่าถนัดงานอย่างนี้ ไอ้เต่าถนัดงานอย่างนี้ ส่วนไอ้งานจะไปจับใครทุจริตรับเงินตรงนั้นอย่างนี้ผมว่าไอ้งานอย่างนี้ใครมันก็ทำได้ นะครับใครก็ทำได้เขามาแจ้งไว้นี่รับสินบนนะครับแค่เอาเงินไปส่งเขาแล้วก็บุกเข้าไปจับ ไม่ใช่ เต่าต้องมาทำงานอย่างนี้อยู่ฝ่ายสืบสวนถ้าเกิดสมมติย้ายเขาย้ายมานครบาลจริงนะ ไอ้เต่าต้องมาอยู่ฝ่ายสืบสวนเต่ากับหยามเขาสนิทกันอยู่แล้วเนี่ยกับผู้บัญชาการสยามเนี่ยเขาสนิทกันอยู่แล้วนะครับ ให้รับผิดชอบฝ่ายสืบสวนเลยงานถนัดเจ้าเต่าเขาเลยล่ะเนี่ย ที่รู้เพราะว่าผมเคยเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนภาค 7และเต่าเขาเป็นสารวัตรอยู่กับผมไง คดีอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้มือระดับไอ้เต่า นะครับ ส่วนไอ้ ไม่ต้องไปห่วงงานแล้วครับไอ้งาน จับผู้ทุจริตคดโกงชาตินะกล้องทำได้กองบัญชาการสอบสวนกลางทำได้ผู้การปปป.คนใหม่ก็ทำได้ นะครับมาเนี่ย ไม่รู้ถ้าผมมีอำนาจผมก็ย้ายเต่ามาครับ เอามาทำงานคู่กับไอ้นี่ครับคู่กับ พลตำรวจโทสยามผบชน.เนี่ยนะครับมานะครับ ตำรวจมันรู้มือครับใครมืออย่างไงนะครับใครมืออย่างไงนะ ตอนนี้ไอ้งานเนี้ยที่ผมมาพูดเนี่ย รู้ตัวมือปืนแล้ว รู้ตัวมือปืนแล้ว ขอมัดศาลออกหมายจับศาลอนุมัติออกหมายจับให้แล้วนะ ไอ้ผู้การจ่อก็ เอาไอ้แจ๊ะไปฝึกงานด้วยคดีใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับคดีใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาไอ้แจ๊ะไปฝึกงานด้วย นะครับ ถ้าเด็กมันฝึกงานเข้าเป็นชุดประจันบาน เข้าชาร์จจับกุมนะครับ อันเนี้ยแจ๊ะได้เกิดเลยลูกแจ๊ะได้เกิดเลย อีเก่าๆได้เกิดเพราะความหล่อไง นะครับอีเก่าๆได้เกิดเพราะความหล่อไม่รู้ถ้าเป็นลูกชายผมนะผมก็เอาไปด้วยไปฝึกงานด้วย งานอย่างนี้หายากลูกนะฮะ แล้วคดีนี้นะ อย่างที่ผมบอกนะครับ รอชุดสืบสวนจากทาง ผมคิดว่าเขาคงส่งไปแล้วตำรวจทำงานเร็ว นะครับไปดูทางญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตที่เขมรว่ามันเรื่อง <laughs> อาจจะเป็นเรื่องแย่งที่ดินกันก็ได้อาจจะเป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะครับ เรื่องใหญ่เรื่องประเทศได้นะครับ หาเรื่องการตามผมแล้วครับนะฮะ ประธานตามแล้ว เดี๋ยวไล่อีกสักเดี๋ยวหนึ่งเขาเชิญไปทานข้าวแล้วต้องนั่งทานข้าวแล้วเดี๋ยวต้องเข้าประชุมพร้อมกันเวลา 13 นาฬิกาแล้วสอบปากคำพยานเพิ่มเติมด้วย งานหลวงไม่ขาดงานหลวงไม่ให้ขาดงานราษฎร์ไม่ให้เสียนะครับมาเนี่ยบางทีนั่งประชุมตรงนี้อยู่ก็ต้องไปเรื่องคดีไอ้แม่เมาะอีกนะครับมานะฮะ ไม่เป็นไร นะครับมีอะไรคืบหน้าก็จะ มาพูดให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับที่ท่านเคารพนับถือนะครับบารมีของพระแก้วมรกตพระสยามเทวาธิราช บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ขออำนวยอวยพรให้น้องๆที่ตามจับมือปืนเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัย จากพยานอันตราย แล้วก็ทำงานสำเร็จนะครับจับกุมผู้ จ้างวานและมือปืนได้นะครับเพื่อ กู้ภาพพจน์และศักดิ์ศรีของตำรวจไทย ขึ้นมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ